สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พี่น้องชาวนาครับ แปดจังหวัดภาคอีสานตอนล่างนี้ครับ รับเงินโอนไร่ละห้าร้อยครัวเรือนละไม่เกินยี่สิบไร่สูงสุด หนึ่งหมื่น บาท วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ครับ ไร่ละห้าร้อยรอบสองนะครับ ประกอบไปด้วยจังหวัด ยโสธรครับ อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา ชัยภูมิครับ ทั้งหมด แปด จังหวัดที่เขาเรียกว่า แปดจังหวัดอีสานตอนล่างครับ รับเงิน ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ไร่ละห้าร้อยรอบสองนะครับ ส่วนใหญ่นะครับจะได้ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หกสิบสี่ สำหรับเกษตรกรชาวนาท่านใดที่ไม่ได้ ยี่สิบเจ็ด กุมภาก็จะได้วันที่ ยี่สิบแปด นะครับ ใครไม่ได้วันที่ ยี่สิบแปด ก็จะได้ช่วงวันที่ หนึ่งถึงห้า มีนานะครับ แล้วก็มีบางส่วนที่ที่ยังไม่ได้ในช่วงต้นต้นเดือนมีนาก็จะได้ภายในเดือนมีนาคมครับ ก็รอรับเงินนะครับ สวัสดีครับ